นี่นะเขาฮ้องว่าพากันมาเฮ็ดหยัง
อันนี้บ่ เพิ่นว่าฮ้องกันมาวัดกกไม้กกตอก เก็บข้อมูลอันป่าไม้อันเข้าพิสังศูนย์เรียกป่าศูนย์รีคอปรีแคปของเพิ่นนะ
อ๋อ มีรีแคปด้วย
มีฮอรีแคปภาษาอังกฤษ
อันมันเป็นป่าปลูกหรือว่าป่ามันมีอยู่แล้ว
ป่าเป็นป่าธรรมชาติ
โอ้
เป็นป่าธรรมชาติ อนุรักษ์ป่า ฟื้นฟูป่า
เออ ดีมากเลย อันนี้ให้เต็ม 10 เลย <laughs> โอ้ย อยากเลี้ยงเหล้าขาวเด้เนาะ
<laughs>
เว้าถืกใจแท้นี่ อันแล้ววิธีวัดเด้ เฮาต้องเอาเชือกมาเน็งบ่
ตรงนี้ว่า 10 คูณ 10 คูณ 10 เมตร
10 คูณ 10 เมตร
10 คูณ 10 เมตร แล้วก็ 4 เมตร คูณ 4 เมตร
เออ แล้วเฮาละวัดเบิ่งบ่ ว่ามันมีกกไม้อันใดบ่ แนวนั้นบ่
อีโพ อีโพ อีโพวัดผิด อีโพเน้นผิดแล้วนี่
โอ้ แปลว่าเฮาซุ่มวัดเนาะ อันนี้เนาะ คือนึกว่าป่ามันใหญ่หั้นนะพี่น้อง ก็เลยเอากะให้มันเป็นเหลี่ยม แล้วก็ซุ่มว่ามันมีกกหยังแน่ ตรวจสุขภาพ เออ
อีโพต้องเอามาแบบนี้นี่
อันที่กำลังเว้านี่บ่ได้แม่นไทบ้านเด้อ อันนี้นะนายอำเภอเด้อ <laughs> ป่าดอนกอยเนี่ยเจ้าปู่มันเด้อ นั่นน่ะ ส่วนพวกกรุงเทพก็สิได้ละ เพิ่นนี่ละสิพาพวกกรุงเทพย่างนี่ โอ้ ดีใจเนาะ ดีใจอันดับแรกก็คือ ผมเห็นปลูกผักในกระถาง โอ้ คัก ถ่ายรูปเอาแล้ว เฮือนโบราณหลังนั้นนะ เฮือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นไปถ่ายแล้ว ก็คักเว้ยว่ะ เป็นหยังมันคือหลุบซะอันนี้ แสดงว่าน้ำมันท่วมบ่นี่
จ้ะ
โอ้ เป็น
ที่คนแก่ท่วม
ซี้ดูว่าหนองหานอยู่ไส
ผู้ใดหนอง
ถ้าไปนี่ไปไสนี่ บ้านนาตง อ้อมแก้วอยู่ไส โอ้ เออ เอามาเบิ่งการวัด วัดเฮ็ดหยังอันนี้นะ
วัดต้น